Adjustment of pH คือการปรับสภาพน้ำนะคะ Adjustment of pH by using calcium lime โดยการใช้ปูนขาวนะคะ Calcium lime ปูนขาว บ้านเศรษฐกิจพอเพียงศูนย์การเรียนรู้นะคะ เมื่อก่อนตอนที่หมออยู่กำแพงเพชรนะคะ ก็ได้มี รายการเกี่ยวกับการเกษตรของช่องกองทัพบก ไปถ่ายทำอยู่โปรแกรมหนึ่งนะคะ แต่สมัยนั้นก็ยังเด็กอยู่ ครอบครัวก็ทำการเกษตรและมีการประมงด้วย แต่นานมากแล้ว ในขณะนั้นหมอก็อยู่ที่สถานศึกษานะคะ ก็เป็นครอบครัวที่ได้ต้อนรับ คณะกองทัพบก ซึ่งเป็นเรื่องอดีตนะคะ ที่เล่าสู่กันฟัง จะต่อเนื่องมาถึง โครงการเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ครอบครัวของเราก็ยังคงสืบ มโนปฏิทานของพระองค์นะคะ ในการใช้หลักชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่องค่ะ แม้เราจะย้ายสถานที่อยู่ถิ่นอาศัยนะคะ ก็ยังคง ใช้ในหลักแนวคิดพระราชดำริ พระราชดำรัสของพระองค์นะคะ นำมาปรับประยุกต์เป็นแนวคิดของเรานะคะ ประชาชนก็มีความภาคภูมิใจ ที่เป็น พลเมืองนะคะ ของ พระองค์ค่ะ The Sufficient Sufficient Economy Project นะ Talk about the project of Sufficiency Economy The project of uh, the Thai King Kingdom of Thailand ราชอาณาจักรไทยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ บ้านสวนไร่นา ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ Welcome แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ